ทำอะไร โป ทำอะไร ทำอะไรลูก เออทำอะไร ทำอะไร มา ออกมาซะ อ้าวไม่ออกมาออกทางไหนอ้าวจะออกทางไหนลูกฮะ ฮะออกทางไหนออกทางไหน ทำอะไรอือหรืออะไรบอกมาก่อนมาบีบคอแม่งเลย อือ มา ไปนอนซะ ไปนอนซะ นี่ชื่อเปิบเพชรใจเหมือนเดิม ตัวเดิมไม่ใช่ตัวเดิมนะ ตัวเดิม ไอตัวส้มตายไปแล้วโอ๊ยจะกัดทำไมเอ้า วิ่งสปีดไปแล้ว